ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถบ้านสวยๆนะผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงเลย เจ้าของขายเองด้วย เป็นนิสสันทีด้าแฮชแบ็กตัว ห้า ประตู หนึ่งพันหกร้อย ซีซี โฉมนี้สวยหายากนะครับ ตัว ห้า ประตูหาซื้อยากแล้ว แต่รถคุ้มค่าน่าใช้มากๆครับ รถปี สองพันแปด เกียร์ออโต้ วิ่งแค่ประมาณ สองแสน กว่าโลครับ น้อยๆ เจ้าของขายเองครับ ดูแลอย่างดีเลย ห้องเครื่องสะอาดเดิมกริบเลยทีเดียวครับ รถมือเดียวสวยๆ สีสวยทั้งคันนะครับ ริ้วรอยมีนิดเดียวครับ น้อยนิดมาก สมบูรณ์มากๆครับ ภายนอกก็สวย ภายในก็สวยนะครับ ไฟหน้าไม่เหลือง น็อตไม่ขยับเลยนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีถอดออกมาซ่อมนั่นเอง เดิมๆทั้งคันนะครับ บอดี้เดิม ไม่มีชน ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ ซุ้มโช้คซ้ายขวาไม่มีรอยชนนะครับ รอยพับ รอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบๆ รีวิวดูกันเรื่อยๆนะ ภายในเบาะพับได้ ปรับนอนได้ ไว้ใส่ของยาวของใหญ่กันได้สบายๆเลย ยันประตูหลังนะครับ รถสวยมากครับ รีวิวดูกันรอบๆคัน ภายในสวยสะอาดตามนี้ครับ เบาะปรับนอนได้ครับ เอาไว้ขนของได้สบาย ประตูเซ็นทรัลล็อกพร้อมรีโมท ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ คันนี้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า เครื่องเสียงเดิม เครื่องดีครับ อัตราเร่งดีมาก ไปลองขับดูกันก่อนได้ครับ เจ้าของรับรองว่าชอบแน่นอน ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ในกลุ่มรถระดับเดียวกันนะครับ ถือว่าประหยัดน้ำมัน ใช้ อี ยี่สิบ ได้ด้วย ประหยัดไปอีกครับ ขายในราคาเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ สภาพนี้ซื้อที่อื่นแพงกว่านี้เยอะนะครับ สนใจไปดูทดลองขับกันได้ พิกัดดูรถอยู่สวนหลวงรเก้าครับ กรุงเทพ นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูรถ นัดทดลองขับสายตรงเข้าไปได้ สภาพดีสะอาดทั้งคันนะครับ ห้องโดยสารสะอาดมากทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ อันนี้เบาะสวยสะอาดไม่ขาดไม่โทรมไม่เป็นขุยแผงคอนโทรลเดิมสมบูรณ์ เรียบๆครับ ไม่แตกไม่ร้าว หน้าปัดเรือนไมล์พวงมาลัยมีให้ครบสมบูรณ์พร้อมใช้ นะครับหน้าปัดใหม่ขึ้นครบนะครับ สวยสะอาดทั้งคัน ไมล์เพียง สองแสน เท่านั้นเอง ภายนอกก็สวยทั้งคันนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายไม่เหลืองไม่มีตำหนิ สมบูรณ์มากๆเลยครับ ท่านใดสนใจหารถใช้งานอยู่คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ